ทำไมอ่ะ
เว้ยมันบันทึกค่าต้องเซตใหม่โหบาดแม่ง
มันไม่เบลอร์เหรอวะถ่ายเปลวไฟอะ
ไม่ได้ถ่ายเป็นรูป
อุดหน่อยอุดหน่อย
คลิป
พี่ถ้าไม่ปิดฝาเดี๋ยวค่าความร้อนคลาดเคลื่อนพี่
ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อน
ไอ้สาวเขามีแก้วให้กิน จะรีบเข้าไปทำไม
ระวังบึ้บพี่ระวังบึ้บพี่
ขึ้นหน้า
ตรงนี้มันใกล้กว่า
ไอ้เหี้ย
รอยยังรั่วอยู่เลยอันเนี้ย
ในคลิปมันไม่เห็นไม่เห็นเป็นสีฟ้าว่ะอ้าว โอ้ยร้อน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 
ก็บอก